สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกับLungMieนะฮะตอนนี้ก็อยู่ใน สมรภูมิกลางเวหานะฮะ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ <coughs> นะตอนนี้ลุงก็มาเล่นเยอรมันนะครับ จะมาเล่นสาย bomber นะฮะ dive bomber นั่นคือ Ju 87 D3 นะฮะรุ่น D3 โอเค แบบแมปนี้ก็มีคนจีนมาเล่นด้วยนะฮะไม่รู้จะได้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่าคนจีนในเลือดร้อนนะฮะ
จินเตีย
ใช่แล้ว จีนนั่นจะอารมณ์ร้อนเคยเล่นทีหนึ่งแล้วแบบไม่เล่นไม่เป็นทีมเลยอะ แล้วแต่คนนะฮะไม่ใช่ว่าคนจีนจะเป็นหมดทุกคนนะฮะ <coughs> อันนี้น้องโอมก็ตามหลังลุงมาติดๆนะฮะ
โอเค สวัสดีครับ
dive bomber นี่เป็นเครื่องบิน bomber แบบ ทิ้งระเบิดแบบดิ่งนะฮะไม่ใช่ทิ้งระเบิดแบบเหมือน
ทำไมเขาไม่บอกว่า มันเขาถูกเราเลยอะดูดีลุงเขาบอกว่า87นะเกี่ยวเราไม่ลุง
เออ เกี่ยวอะไรอ่ะก็
แล้ว Ju 87ทำไมมันเยอะจังแบบนี้ ตั้ง4ลำเลย
<laughs> ตายแล้ว มีแต่เครื่องบิน bomber หมดเลย fighter มีแค่3 ลำ 4ลำ
อ๋อของเขา attacker ลง
เอเทเกอร์
ข้างล่างอะ attacker ของลำ
นะฮะ ของเราจะทิ้งดิ่ง
ของเราเป็น bomber
bomber นะฮะ
เดี๋ยวผมคุ้มกันเองลุงผมมีปืนเยอะ
โอเค
ผมไม่เน้นทิ้งระเบิดอะผมเน้นคิวผู้เล่น
โอ้ MG เดี๋ยวนะ จริงด้วยไม่มีทิ้งระเบิดให้ซูมนะฮะ มีแต่แบบดิ่ง ทิ้งดิ่ง ไม่รู้จะทิ้งโดนหรือเปล่านะ <laughs> มันไม่มีเป้าเหมือนในอาร์เคดด้วย
น่าจะไม่โดนละลุง แมปมันจะไม่ใช่แมปดิ AI น้อยอะแบบนี้
ฮะ
ถือว่าแบบนี้มี B7 ด้วยนะลุง ทางด้านซ้ายมือ ในไม่มี
ฮะ B17
ใช่ลุง B17 AI ยิงไม่เข้าหรอกลุงปืนลุงอะปืนเบาเกิน
ฮะจูมี air brake ด้วย
ไม่ได้ลุงเพิ่งรู้เนี่ย
อือฮึ
อ๋อผมไม่มีอ่ะผม attacker ให้เลย
กรัม
จำละ ของผมเป็นรุ่นติด20 มิล
โอเค เตรียมตัวทิ้งระเบิดได้เลย
โอเคมีใครมาบอกได้ลุงผมคุ้มกันให้ข้างบน
โอเคได้ เปิดแอร์เบรกแล้ว เฮ้ย อีกสองลำข้างหน้าสองลำข้างหน้า
รับทราบตรงไหนเอ่ยหาไม่เจอ
นู่นไกลๆ
เดี๋ยวรอให้แบบว่า จุดขึ้นก่อนแดงขึ้นก่อน
อ่าฮะ ไม่โดน What
ลำ สวยไป
ลุงยิ่งบินช้าๆอยู่
ไหนเอ่ยคนอยู่ไหนเอ่ย
สองลำ
โอเคตามลงไปกัน
เครื่องบินยิ่งช้าๆอยู่ด้วย
ช้ามากลำนี้ใช่ลุงลำนี้ช้ามากอะ
นะฮะ เราก็ต้องบินกลับ
เหมาะในการเลี้ยวแบบนี้เลี้ยวเลยเลี้ยวเร็วมาก
อือฮึ
โอเคเจอแล้ว
ดูก็รู้แล้วปีกมันก็ลู่ลมนะ นู่นสองลำ กูเป็น P51 อยู่
ตามคาดสายตาแล้ว อุ้ยไม่ใช่ลุง P39 รุ่น N แล้วก็ไต้ฝุ่นลำนึง
ว้าย
ไต้ฝุ่นด้วยลุงลองด้วย
กระสุนหัวระเบิด
ไปลำนึงรั่วอะไร
P3N P39N
เขาว่าเขาใจร้อนอ่ะเขาใจร้อนลงมายิง ระวังด้วยด้านหลัง
อ่าฮะ บินหนีก่อนล่ะ
โอ้โหไต้ฝุ่นมาหาผมแล้ว เราไม่เอ่ย
ระวังระวัง
อุ้ยไม่โดนเลย ลั่นช้าจัง
จูมันความเร็วปกติก็200บินช้ามาก
ใช่ลง ช้ามาก สู้พวกฟุบไม่ได้
อ๋อทีมเราร่วงไปคนหนึ่ง
พลาดแล้วไต้ฝุ่น
<coughs> โอเคไปหา สนามบินเล็กๆนะฮะ ที่จะไปจอด เติมบรรจุระเบิดอันใหม่นะฮะ แต่ว่า <laughs> แค่นี้คงสู้อะไรเขาไม่ได้หรอก
โน
อ๋อ โดนสอยเหรอ
สู้ไต้ฝุ่นไม่ได้เรื่องเรียว
ให้ฟอกจัดการ
ยิงตามไม่ทัน ก็บินไม่รู้ลม
What the
เขาดิ่งเร็วมากของผมนี่โอ้โหดิ่งความเร็ว300อยากจะลอง ไม่บินดูเพื่อนยิง
เจอสนามบินแล้ว สนามบินเล็กๆ
โชคดีลง
โอเค สู้ไม่ได้ก็ถอยมานะครับ
โอ้โห P47 อยู่บนหัวด้วย สองลำเลยทัวริ F6F กับ P47
นะ P47 Thunderbolt อ่ะนะ
ใช่ลงกับ F6F ด้วยแต่ละลำนี้เกาะหนาทั้งคู่เลย
คงไม่มีใครตามหลังมาเนาะ โอมร่วงยังนี่ ยัง
ตามก็สวยยังอยู่ลุงผมมันสู้อยู่
โอเค
มันหัวเต็มเลยมันสู้กัน
<laughs>
โอ้ยขอสู้บ้างลุงไม่ยิงน้อย แล้วP47เขาก็ไม่ลงมาเลยเขาดูเพื่อนยิงกัน ค่อยภูมิใจเลยเขาบินแบบว่า
P47 P47 มันน่าจะแบบอะไรนะรอจังหวะ ประมาณนั้นส่วนใหญ่ P47 จะไม่โจมตีซึ่งหน้า
ไม่ ย้ายบินสวนกันนะ รอก่อน P47 อ๋อเขาเสียหายอย่างหนักนี่หว่า ฟันขึ้นแล้ว เขาว่าล่ะทำไมเขาไม่ยิงกัน หรือว่าเขาจะตีวงมาหาผม สภาพปีกไม่ให้มั้ง แข่งอย่างหนักเลย
โอเค บรรจุระเบิด
โอเคลำแรกผมจะคิว
มันน่าจะบรรจุระเบิดได้เยอะกว่านี้นะ
ใช่
ไอ้ไทเกอร์ของอเมริกา4ลูกขึ้นไปอันนี้ลูกเดียว
โอ้ยิงไม่โดนเลยโคตรน่าสงสารเขาบินคิวมากครับผมยิงไม่โดนเลย โอ้ พลาดโอกาสสำคัญนะเมื่อกี้เสียดายมาก
อ้าวทีมเราสอยไปร่วง2ลำ3ลำแล้ว โชคดีหน่อยเจอทีมที่ดีนะฮะไม่แน่ตอนช่วงสุดท้ายนี่ก็ไม่รู้จะไปรอดหรือเปล่า
ใช่ ผมไม่ร้องเลย ฟังทีม โอ้ F6F หาผม สวัสดี F6F
ขึ้นสู่ท้องฟ้า โอเคมันมีศัตรูอยู่แถวนี้ Take off โอ้ ห้องเครื่องยนต์นี้ก็
โอ้โอเครื่องดับ ผมคิดว่าผมจะบินได้อีกไม่นาน
โอเคมาสนามบินเล็กๆตรงนี้เลย
แบบตาแต่มันจะรอดไหมเนี่ยสองลำ ครัวหลีผมแต่ละคน P47 สองลำกับ F6F หนึ่งลำข้างๆผมเลย
เฮ้ย
ไกลอะลงสนามบิน
P40 Kitty Hawk
โอ้ลุงพลาดแล้ว
What the
เอ้ยสู้ไหมไม่ลงสู้ได้ไหม ไม่เขายิงเครื่องยนต์มา
ได้ แน่นอน เครื่องยนต์สูงสุด
เขาได้คิวกันคนอยากคิว
บินซีเอืออย่างนี้เสร็จ
จาน ลอยยังเลยลง7มิลก็ยิงเข้า
เสร็จเลยอย่างเงี้ยเสร็จเลย โอ้ยโอ้ยความเร็วตก
อุ้ยผมไม่เห็นลุงโดนยิงนะ
ไงล่ะ โดนไดบอมเบอร์ไล่ยิงอ่ะ
โอ้โหลุง เอา7มิลมาไล่ยิง P40 ผมเราสงสาร P40 เลย ไปช่วยไม่ลุงผมเครื่องดับแล้ว ผมมีโอกาสคิวได้ครั้งเดียว
เดี๋ยว ลุงยิงได้ลุงยิงได้
ยิงไปแล้วลุง โอเคผม landing นะ ผมไม่เห็นลุงยิงลงพื้นได้หมดเลย
เรียบร้อยเยี่ยม
ยิงเบา บาโบเลยหนึ่งที
อ้าวมีคนรัสเซียด้วยเหรอ
Bomber แล้ว bomber ว่าใครไปยิง
<laughs>
โคตรอนาถเลย ผมนี่อายแทน P40 เลย
เออ
<laughs> ในคิวได้นะ
เฮ้ย P40เป็นเครื่องบินจู่โจมนะทำไมมาแพ้ bomber วะ
ใช่ลุง ถ้าเขาแรงเครื่องหนีทันก็ได้นั่นน่ะ เออลุง F4 อยู่มาลุง
ช่างมันลุงไม่กลัว
เดี๋ยวผมไปเล่น landing แบบ ขอขึ้นสนามบินด้วยไม่ไหวแล้ว หรือว่าเอาฟอกบุ๊กมันไล่นี่ อย่ามายุ่งกับกรู
ข้อ
แล้วฟอกบุ๊กอย่ามาสนามบินดี
เสียอย่างหนึ่งก็คือมันหักมุมเลี้ยวช้า
ทำไมต้อง ไอ้ฟอกบุ๊กต้องลากมาที่สนามบินด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวจะไปรบกวนฟอกบุ๊ก
โอเคโอเค ผมคิวได้อยู่ผมคิวได้
มาก เดี๋ยว
อยู่เยี่ยมได้คิวด้วย
อ้าว อ้าวซะงั้น
ขนาดเครื่องดับเมื่อกี้ เครื่องดับลุงผมดูผมดี
โอ้ได้คิวด้วย
คิวได้เฉยเลย
อะไรวะ
โคตรยามอะ เครื่องดับมันยิงได้อะ ต่อไฟไหมเนี่ย ผมนี่เครื่องดับเลย
โดน bomber สอยนี่เป็นอะไรที่น่าอายมาก
landing ไม่ลง ที่มันจูด้วยนะ ผมนี่อายแทนทีมนู้นเลย
โดนจูสอยน่าอายมาก
Landing เปิด air brake
จะรู้ได้ไงว่ากระสุนเหลือเท่าไหร่
ชนะชัวร์ ลุงไม่ปรับลุง จำนะ ผมบอกอย่างแล้วกันวิธีปรับดูกระสุน
เดี๋ยวจะปรับอยู่ แต่ อยากจะรู้ว่าในห้องเครื่องมันดูกระสุนอยู่ตรงไหนว่าเรายิงไปกี่นัดแล้ว
มันไม่บอกลุง
ดูตรงไหนวะ
มันไม่บอกลุงใครจะบอกกันลุง ไม่บอกได้เหรอ
<laughs> มันน่าจะบอกอ่ะ
แล้วใครจะทำบอกกันลุง ไม่มีแล้ว
ไม่มันมีบอกอยู่มันมีคล้ายๆแบบเหมือนอะไรวะไอตัวเลขอ่ะขึ้นอ่ะเหมือนในมอเตอร์ไซค์อ่ะ
ใครนั่งมานับกระสุนอยู่
คล้ายๆ
โอ้โหขนาดนั้นเลย
ตัวคล้ายๆเหมือนมิเตอร์อะไรสักอย่างนี่แหละวัดกระสุนว่าเรากระสุนเหลือเท่าไหร่เท่าไหร่
น้ำหนักไหมบอกน้ำหนักไหม
อืม
กำแล้วผมนั่งงงเลยวัดยังไง
ไม่รู้สมัยนี้เขารู้ได้ไงว่ากระสุนหมดตรงไหนตรงไหน ยังไงอะไรยังไง
น่าลงเห็นเขา ถ้าบอกว่าปืนเหมือน FT ยิงได้3-4 วิก็หมดแล้วมั้ง
อือฮึ
กดค้างไว้อะ
อะไรวะ ทิ้งไม่โดนสักที
คิวผู้เล่นลุงฝ่ายตรงข้ามสองลำแล้ว
อ่า
เราคือ bomber ลุงเราต้องคิวผู้เล่นไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ละ bomber ก็ต้องทิ้งระเบิดสิ
bomber บ้านใครคิวผู้เล่น <laughs> ผมไม่หยามเลย
อืม เฮ้ย ฟอกฟูบ ไม่นะฟอกฟูบ เหลืออยู่สองลำ
อ๋อลุงกลับฐานแล้วลุง
กลับแล้ว ทิ้งระเบิดไม่โดนสักที
หน้าเศร้า
ต้องดูด้านหลังตลอดเวลาด้วย กลัวโดนตุ๋ยอ่ะ ข้างบนก็ไม่มี ใกล้ถึงสนามบินแล้ว เดี๋ยวไปทิ้งระเบิดใส่อันนั้นดีกว่าไอ้จุดอะไรนะ เป็นจุดสามจุดน่ะ น่าจะคุ้มกว่า
รับทราบ
เพราะว่าใส่รถถังไงก็ไม่โดน
ตรงข้าม
โอเค เจอสนามบินแล้ว
บ๊ายบายลุงเปิดฟันล่อตีน ว้าไม่ใช่แล้ว <laughs> ส่งกันตูม <laughs> โก้ครัน
พอเดี๋ยวศัตรูเห็น
ผมนี่กลับเลย <laughs>
ศัตรูเห็นซวยเลยนะอ้าวมันจุดใส่เลย
โอ้โหผมนี่สุดยอดมากลุงคิวแต่ bomber เนี่ยผมภูมิใจกับลุงมากเลย
คิวคอแซได้
ผมไม่เครียดเลยของลุงนี่โหดมากครับ
คอแซเงิบเลยนะไอ้คนขับคอแซนี่เฮ้ย
ไม่คอแซมมัน
อะไรนะ
โดนเครื่องบินเครื่องดับยิงตาย
อ๋อ น่าจะโดนยิงห้องเครื่อง
ของลุง เฮ้ยลุงใจลุง F4 F6F เพื่อนไล่อยู่
อืม
เพื่อนไล่อยู่ช่วยแป๊บ ผมไหวอยู่นะ F6F ผมมี20 มิลรอคอน
<laughs>
ไม่เคยกลัวหรอก12 มิล
ถ้าเจอ20 มิลนี่ก็อย่าไปห่วงนะ
ไม่มี ถ้า F6F 10 มิลนะผมไม่สู้เลยอ่ะ
อืม มันก็ไม่สู้ไงเกาะหนาๆแค่นี้ก็เอากันไม่อยู่
โอ้โห ลงมาสองลำทีนี้ ปี 39มาด้วยมันลุม
เฮ้ย แบ่งด้วยแบ่งด้วย
ผมว่าผมตายแน่เลย
แบ่งด้วย
เอาตายไปแล้ว F6F
อ้าวกำ
ไม่แบ่ง จะโลภ
เฮ้ยแบ่งด้วยดิ
ผมนี่โลภ
<laughs>
โอ้ย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป กี่นาที
ไล่อยู่
ไม่ใช่สิกี่วิ เอ้ย
เยี่ยมลูกชนเป็นไกเซอร์
เอา อ้าว
บายบายเพื่อน
อย่าบอกว่าเก็บสองนะ
ไว้เจอกัน <laughs> bomber บ้านใครเก็บ AI ไอเก็บคนมาเนี่ย
เออ เฮ้ยอีกลำหนึ่งอยู่ทางนู้นน่ะ
จริงอะลุง
โอ้กำ
ไหนอะ
ลัง สงสัยร่วงไปแล้ว
โอเคเหลือลำสุดท้ายแล้ว
ว่าแล้วเหลืออยู่ลำเดียวเหลืออยู่ลำเดียว
ว่าจะคิดว่า3 ลำไม่ใช่แล้ว
สบายใจ อ่า
บอกเลยเยอรมัน bomber โหดมากอะ
อืม
อย่าดูถูกนะพวกโจนี่ครับเวลามันเลียเอ้าตกตายแล้วสงคราม โอเคแล้วชนะ
เดี๋ยวอีกลำหนึ่งเหลืออยู่เนี่ย เหลือ ไปอยู่ทางไหน
หมดแล้วลุงมันตกตายแล้ว มันตกตายแล้วลุง
อ๋อ
โอเคผมเจอ bomber ข้างหน้าทิ้งแป๊บ ไม่ใช่ bomber ไอ้ยำแข็ง จะหมดเวลาก่อนกดทิ้งระเบิดแป๊บ
อ้าว โอ้ชนะเลย
เยี่ยม
ยิงเล่นๆไป
ดูโอ้ครั้งไม่โดนอีกอ่ะ โอเคจบแล้ว
อืมต้นไม้โลม เอาละครับผมกับน้องโอมก็ได้ผ่านสมรภูมิมาแล้วนะฮะชนะอย่างขาดลอยนะฮะเป็นครั้งแรกที่อะไรนะ bomber <laughs> สอย
ชนะ ลุงก็ชนะ
fighter <laughs> เป็นอะไรที่แบบน่าทึ่งมากนะฮะ
ผมก็โฉดมากคิดที่หกผมว่า
อืม
ผมนี่เงิบเลย
ลุงก็เง่อเหมือนกันนะฮะ bomber สอย fighter
คิตตี้ฮกบอกจะหนานะ
อ่าฮะ
แต่ทนเจ็ดไม่ไหวหน้าแปลก
เล่นจบทีเดียวอัพประสบการณ์ไปตั้งเยอะเลย
อืม
นะฮะไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะ ทีมเราดีมาก tag team กันดีนะฮะ คิดว่าจะไม่ชนะแล้วนะ
ใช่
เห็นแต่ bomber มี fighter แค่ 4ลำเอง
ลงไปสามลำแล้ว bomber เราไปสามลำมันลุงฝ่ายเรา
bomber เกือบทุกลำอ่ะ fighter ก็มีแค่ฟ็อกวูฟ4ลำ นอกนั้น
ใช่
เรานึกว่าจะสู้อะไรไม่ได้นะ จริงๆอ่ะ ทางนู้นน่าจะชนะเรานะ แต่ดันมาแพ้
ใช่ ไม่เขาพวกเขาดิ่งขึ้นบนไงลุงอยู่ข้างบนเดียวเลย
อ๋อ ก็เลยแพ้
เขาก็เลยไม่ได้ช่วงล่างแล้วก็ ใครลงมาปุ๊บเราก็หลอยเลย
<laughs>
มัน F4 เมื่อกี้ลุงเขาบินไม่ดูเพื่อนชาวบ้านเขาเลยอ่ะ
อ่า
สามลุมหนึ่งแทนที่เขาจะหนีไปนะแต่เขา ไล่แทน
น่าจะเป็นใจร้อนมากเกินไปหรือเปล่า ไม่ก็
เสร็จแล้วก็โดนเครื่องบินเครื่องดับยิงตาย
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะ เอาละครับท่านผู้ชมนะฮะ ก็ พวกเราทั้งสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย